สวัสดีค่ะ พบกับรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม รายการที่จะไปเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในสังคม และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว
เห็นผัวเมียทะเลาะตบตีกันแล้วไม่กล้าเข้าไปยุ่ง ก่อนเหตุการณ์ส่อเค้าจะบานปลาย ถึงขั้นเอาชีวิตกัน เมื่อฝ่ายเมียทำทีเข้ามาขอร้องยืมโทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้โทรขอความช่วยเหลือ ด้วยความสงสารเลยให้ไป ไม่ทันไรเปลี่ยนสวมบทโจรวิ่งหนีหายไปต่อหน้าต่อตา ในยุคที่คนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ อุตส่าห์ยอมจ่ายแพงหน่อย เพื่อซื้อผักปลอดสารพิษ แต่ที่ไหนได้ยังไม่วายเจอเล่พ่อค้าแม่ค้าหัวหมอ ที่ใช้สายคั่วร้อนโปรยลงบนใบผัก ให้ดูเหมือนถูกหนอนธรรมชาติกัดกิน จริงแท้เป็นอย่างไร ติดตามได้ในตามเล่ เรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่ใช้บริการรถแท็กซี่มากที่สุด เป็นเรื่องการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเลยกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อของคนใช้รถแท็กซี่ หลายคนยังไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้จะแจ้งความเอาผิดกับคนขับแท็กซี่ได้หรือไม่ ไปหาคำตอบได้ใน เรื่องนี้ประมาณว่า
ความมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ถือเป็นสิ่งที่จรรโลงสังคมให้เกิดความสามัคคีอยู่เย็นเป็นสุขดังคำพ่อสอนค่ะ
คำว่าเมตตาคือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน มองคนอื่นในทางที่จะช่วยเหลือเขามากกว่าที่จะไปแย่งชิงเขา ทุกภาษาทุกศาสนาก็มีจิตใจนี้หรือวิธีการนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายทำต่อไปด้วยความแน่วแน่ด้วยความสุจริตใจ จะเป็นทางที่จะช่วยส่วนรวมให้อยู่เย็นเป็นสุข พระราชดำรัสอันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเมตตา คือการทำอะไรก็ตามเราไม่ทำเพื่อตัวเอง เราทำเพื่อส่วนรวมเพื่อความสงบสุขของส่วนรวม เพราะฉะนั้นตลอดเวลาเนี่ยผมก็ตั้งโรงเรียนที่เราไม่เก็บค่าเราเรียน เราช่วยเด็กยากจนช่วยคนที่ เขาต้องการการศึกษาในโรงเรียนนี้เราก็จะนั่งสมาธิแผ่เมตตากันทุกวันทุกวันทุกวันทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขตลอดเวลาจากความรักความเมตตาที่เราให้ต่อกัน ผมจะใช้พระราชดำรัสนี้ตลอดเวลา เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นต้นแบบ ของสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้พอสอนให้ทุกคนมีเมตตาท่านเองปฏิบัติตลอดท่านเสียสละเวลาของท่านช่วยเหลือประชาชนรับใช้ประชาชนทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนไม่ถือตนเลยว่าเป็นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละครับเป็นบทที่ยิ่งใหญ่บทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษย์เราทุกคนที่เราจะต้องเป็นแบบพระองค์ท่าน
โชเล่เรื่องนี้ให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์เรื่องของผัวเมียละเหี่ยใจทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความไม่แน่ใจว่าจะยื่นมือเข้าไปช่วยดีหรือไม่แต่พลเมืองดีรายนี้เจอเล่ของสองผัวเมียที่แกล้งทะเลาะกันด้วยความสงสารเมื่อถูกร้องขอให้ช่วยเหลือแต่เมื่อเข้าไปช่วยเหลือแล้วตัวเองกลับกลายตกเป็นเหยื่อถูกเชิดทรัพย์ไปเสียนี่
เมื่อก่อนเวลาเห็นสามีภรรยาทะเลาะวิวาทตบตีกันก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปยุ่งเข้าไปห้ามปรามเพราะเห็นเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียที่เป็นธรรมดาของชีวิตคู่ก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่พอมีการออกพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งจะทำให้ผู้เป็นฝ่ายกระทำรุนแรงมีโทษปรับไม่เกิน หกพัน บาท จำคุกไม่เกินหกเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนคนที่เพิกเฉยละเลยไม่แจ้งถือว่าละเลยการทำหน้าที่ ก็เลยทำให้เดี๋ยวนี้มีพลเมืองดีที่ทนเห็นเหตุการณ์ผัวเมียตีกันจนบานปลายไม่ได้ช่วยโทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ ถือเป็นการลดความรุนแรงในครอบครัวลงได้ระดับหนึ่งแต่ผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดีคนนี้ คิดจะช่วยเหลือผู้หญิงที่เป็นภรรยาซึ่งกำลังถูกสามีตบตีเข้าขั้นทำร้ายร่างกายอยู่อย่างนั้น ต้องกลับกลายตกเป็นเหยื่อของโจรผัวเมียไปเสียนี่ ลองไปดูเล่นี้กันครับ ขณะออกจากบ้านเพื่อไปทำงานตามปกติ น้องเขาต้องเดินไกลซะหน่อยกว่าจะถึงป้ายรถเมล์ แถมยังต้องเดินผ่านซอยเปลี่ยว แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อมีผู้หญิงวิ่งหน้าตาตื่นเหมือนหนีใครมา สักพักก็เห็นผู้ชายวิ่งตามมาทัน จากนั้นก็กระชากผมแล้วด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายเสียงดังลั่น
ไม่กลับ ที่ไม่กลับได้เลย
ทีแรกน้องคนนี้ก็ไม่อยากยุ่ง เพราะไม่รู้ใครถูกใครผิด แต่ที่เห็นเห็นตอนนี้ฝ่ายภรรยากำลังลำบากเพราะฝ่ายสามีอารมณ์พลุ่งพล่านยังไม่อยู่ ขณะเร่งฝีเท้าให้เดินผ่านหน้าทั้งคู่ที่กำลังทะเลาะกันอยู่นั้น ในใจคิดอยากจะช่วยก็กล้ากล้ากลัวกลัวทำอะไรไม่ถูก ขอให้เดินผ่านออกไปที่ถนนใหญ่ก่อนค่อยคิดหาทางช่วย
จะกลับไหม
ไม่กลับ
กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับใช่ไหม
เออ
งั้นรอนี่เอาปืนมายิงตายทั้งคู่เลยไม่ต้องอยู่กันแล้ว
ว่าแล้วฝ่ายสามีก็เดินหายไป สงสัยจะกลับไปหยิบปืนที่บ้าน
พี่หน่อยได้ไหมคะ พี่ไม่ได้ไปเอาปืนมายิงพี่แล้วอ่ะ
ทำไงอะคะพี่ ผมรู้จะช่วยพี่ยังไงอะ
พี่ พี่ขอยืมโทรศัพท์ได้ไหมพี่จะโทรแจ้งความอะพี่ มันเอาปืนมายิงพี่ตายแน่ๆเลยอ่ะ
โทรศัพท์เหรอคะ นี่นี่ค่ะ พี่โทรศัพท์
พอยื่นโทรศัพท์ให้ไปเท่านั้น ผู้หญิงที่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่เมื่อกี้สวมบทเป็นมิจฉาชีพวิ่งหนีไปพร้อมกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเรือนหมื่นที่ยังผ่อนไม่หมดไปเสียดื้อๆปล่อยให้เหยื่อยืนอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว พฤติกรรมโจรแสบผัวเมียคู่นี้หากินกันง่ายๆแบบนี้ในที่สุดก็เข้าคุกกันง่ายๆเช่นกันครับ เพราะหลังจากไปก่อเหตุในหลายพื้นที่ที่มีผู้ตกเป็นเหยื่อเกือบ ยี่สิบ รายเข้าแจ้งความกับทางตำรวจ จึงถูกแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเข้าไปรับโทษกันเรียบร้อยแล้ว
ก็อยากฝากนะครับถึงประชาชนว่ากรณีที่ เป็นเรื่องของสามีภรรยาจะตบตีกันหรืออะไรกันก็แล้วแต่ สิ่งที่เป็นไปได้ของพลเมืองดีหรือของประชาชนที่พบเห็นเนี่ยผมเองก็อยากให้ฝากกันนะครับว่าให้โทรไปหาตำรวจในโอกาสแรกเลย นะครับถึงเราจะไม่อยากเข้าไปยุ่งในเรื่องของ ครอบครัวในเรื่องของสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่โอกาสแรกก็คือคิดถึงตำรวจก่อนนะครับโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้หรือโทรไปหาตำรวจที่ตัวเองรู้จัก นะครับแต่ถ้าสะดวกสุดนะครับกดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ในช่วงตามเล่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดโปงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแผงผักหัวหมอที่เล่นเอาสายคั่วร้อนโรยร่อนลงบนใบผักให้เป็นรูเสมือนว่าถูกหนอนกัดเพราะปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีเพื่อหลอกตาประชาชีและแถมยังขายได้ราคาดีด้วยค่ะ
ช่วงตามแรกวันนี้มาดูเลขเกี่ยวกับผักปลอดสารพิษกันค่ะ คุณผู้ชมที่นิยมรับประทานผักปลอดสารพิษ เมื่อได้ยินเรื่องนี้อาจจะต้องตั้งใจฟังเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าการเลือกซื้อผักปลอดสารพิษที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดนั้น อาจจะไม่ได้ปลอดสารพิษจริง ๆ ก็เป็นได้ค่ะ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ค่ะได้มีกระแสข่าวเตือนผู้บริโภคที่นิยมรับประทานผักปลอดสารพิษ เมื่อซื้อมาแล้วก็ต้องล้างด้วยน้ำเกลือหรือว่าน้ำส้มสายชูก่อนที่จะนำไปรับประทาน เพราะว่ามีเกษตรกรบางกลุ่ม ใช้อุบายนำทรายที่คั่วร้อนโรยให้ผักเป็นรู เพื่อตบตาผู้บริโภคค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปสอบถามทั้งผู้ซื้อและผู้ขายผักกันค่ะ ว่าพวกเขาเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า และพวกเขาคิดอย่างไร จะเชื่อหรือไม่เชื่อ เรื่องนี้จะมีข้อสรุปอย่างไร ไปตามเล่พร้อมกันเลยค่ะ
ก็รู้แต่ว่าใช้เกี่ยวกับพวกสารพิษแต่ไม่ทราบว่าใช้ทรายประเภทแบบแบบนี้หรือเปล่า แต่คิดว่าการใช้ยาฆ่าแมลงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเกษตรกรน่าจะใช้
มันก็แบบว่าเป็นการปลอมให้ลูกค้าเขาหลงเชื่อนะแต่แบบว่าก็แบบว่า ทำให้โกงราคาครับสามารถโกงราคาได้ก็เป็นผักแบบว่าปลอดสารพิษของแท้ครับก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเป็นอีกเกรดหนึ่งให้ลูกค้าเขาเชื่อว่าอันนี้กินแล้วมันไม่มีอะไรไม่มีสารตกค้างแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็เชื่อเพราะว่า พวกคนปลูกเนี่ย ทำทุกอย่างที่จะว่าให้ลูกค้า เอ่อ แบบ ได้ซื้อสินค้าไม่งั้นคนไม่ซื้อเห็นผักสวยๆแล้วไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไปแช่น้ำนานเป็นชั่วโมงเลย ถ้าเป็นคะน้านะก็จะไปแช่น้ำนานแล้วมันจะมีกลิ่นน้ำยาอะไรพวกเนี้ยออกมา วันนี้ก็ต้องซื้อผักก็ต้องแช่น้ำ
ก็ไม่ได้ดูที่ว่าสดเสมอไป แต่ก็ดูว่า ว่ามัน มัน คือคือในในความรู้สึกส่วนตัวนะคะจะมีรูหรือไม่มีรูอ่ะจะมีสารไม่มีสารแต่ว่าเมื่อเราซื้อกลับไปแล้วน่ะเราดูวิธีการว่าเราจะ เราจะทำอาจจะแช่ด่างทับทิมแช่สารส้มแช่อะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถฆ่าฆ่าตัวสารเคมี
ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะแต่ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> และโดยเราก็เป็นคนที่ว่าไปทำให้มัน แก้ไขเอง คือแช่น้ำส้มแช่เกลืออะไรอย่างเงี้ย ฮะหรือหรือหรือ ไอ้อะไรล่ะด่างทับทิมอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่น่าทำอ่ะ เขาไม่น่าทำนะฮะ เพราะว่า ไม่รู้สิคะแต่เขาก็คงจะ จนใจอ่ะไม่งั้นคนเห็นผักสวยๆก็ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่าทำเลยครับอย่างนี้มันมันดูไม่ดีครับก็ถ้ามันต้นทุนมันสูงหรือยังไงก็บอกกันตรงๆเลยดีกว่าบอกว่าขอเขาว่าต้นทุนมันสูงหรือว่าอะไรก็จะถ้าไปปลอมแปลงอย่างนี้มันก็เป็นส่วนลบแต่ด้านลบเลยด้านลบส่วนใหญ่คนขายผักก็ก็ลำบาก ครับค้าขายมันก็ลำบากอยู่
เพราะว่ามันก็กระทบมาถึงเราด้วย
<laughs> กระทบกระทบไปส่วนกว้างเลยครับกระทบเป็นวงกว้างกันเนอะมันก็มาส่งทอดๆต่อกันมาจนร้านปลีกร้านส่งเนี้ยมันก็โดนกันหมดอ่ะ
อาชีพของเขาอะพี่ใช่ป่ะเขาก็อยากจะได้ผักงามอยู่แล้วใช่ป่ะเขาก็ต้องใช้ของเขาใช่ป่ะแต่ถ้าเรากินเราบริโภคเราก็ต้องทำความสะอาดให้มันดีอะนะ มันก็อยู่ที่เราใช้ คนคนขายเขาก็อยากจะได้ผักได้สด
ถ้าทำแบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะผู้บริโภคก็หนักเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ณตอนเนี้ย ผักทุกอย่างถ้าเกิดว่าใช้สารพิษใช่ไหมอ่ะเราก็แย่ คนบริโภคนะแย่ที่สุด
คือจริงๆแล้วถ้าถ้าหากมันเป็นผักปลอดสารพิษจริงๆมันไม่มีความจำเป็นต้องทำรู เพราะมันจะมีมาอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องมีมา หรือมันก็อาจจะไม่สวยมันก็อาจจะไม่งามนั่นคือปกติของผักปลอดสารพิษฉะนั้นผมยังค่อนข้างยืนยันว่าไอ้ข่าวที่มีมาเนี่ย อาจจะไม่ใช่ซะทั้งหมดที่เป็นบอกว่าเป็นผักปลอดสารพิษอีกหนึ่งอย่างคือถ้าเป็นผักปลอดสารพิษ หลายหลายส่วนที่ขึ้นห้างหรือขึ้นตลาดทั้งหลายมันก็จะอยู่ในบรรจุภัณฑ์ ซึ่งมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องต้องทำอะไรแบบที่เป็นข่าวอย่างที่ว่ามา ฮะเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยกลุ่มที่เขาจะทำเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของการต้องการความสวยมากกว่าฉะนั้นโดยตัวข่าวเองถึงแม้จะเชื่อถือได้แต่มันก็มีความขัดแย้งกันเองในบางส่วนอยู่เหมือนกันของความเป็นจริง ฉะนั้น จะบอกสรุปซะทีเดียวว่าเชื่อถืออันนี้ได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่แต่ว่ามันมีมูลมันมีมูลแล้วมันตรงกับความเป็นจริงอยู่ระดับหนึ่งแต่จะไปสรุปสรุปว่าเป็นการทำในผักปลอดสารพิษ ผมว่าไม่ไม่ยุติธรรม กับการตัดสินข้อมูลผมยังค่อนข้างเชื่อว่าคนที่กระทำเนี่ยไม่ใช่ผู้ผลิต เนาะน่าจะเป็นผู้จัดจำหน่ายมากกว่าผู้ผลิตฉะนั้นเนี่ยความผิดของการทำอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้ว ไม่แน่ใจว่าครอบคลุมกฎหมายอาหารของพรบอาหารไหมแต่ถ้าครอบคลุมเนี่ยมันเข้าข่ายการจำหน่ายอาหารปลอม นะฮะ แล้วก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องของการจำหน่ายอาหารผิดมาตรฐานด้วยซึ่งมีบทลงโทษ ปรับ ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะฮะสำหรับผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องบอกว่ายุคสมัยนี้ก็เชื่อใจกันลำบาก ถ้าเอาลำพังแค่ว่าดูข้อมูลเฉยๆโดยที่ไม่มีการสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะไม่ไม่เพียงพอแล้วฉะนั้นผู้บริโภคณปัจจุบันคงต้องเป็น คุณพ่อคุณแม่ช่างช่างซักช่างถาม ถามข้อมูลให้มากที่สุดถ้าเขาตอบได้แล้วมันมันดูเชื่อถือได้คุณค่อยตัดสินใจ เนาะไม่ใช่ว่ามาถึงหยิบไปแล้วก็ตามนั้นเลยมันต้องมีปฏิสัมพันธ์กันบ้างต้องมีการสอบถามต้องมีการซักถามกันบ้าง
เรื่องนี้ประมาณว่า
โอ้โหป่านนี้ตาสนรอแย่แล้วเนี่ย
เอ้ยอะไรของพี่ยงวะเนี่ย ป่านนี้แล้ว
ตายแล้วโทรมาแล้วตาสน หืม ฮัลโหล
โอ้โหถึงไหนของพี่แล้วเนี่ย
เออเพิ่งมาถึง
ช้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเข้าไปกำลังเข้าไปรอหน่อย โอ้โหโทรตามยังเลย
นี่พี่โอ้โหช้าตลอดพระคุณ
อื ม
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไง
โอ้ย ขอโทษทีตาสนมาช้าไม่นึกว่าจะโดนกับตัวเองเลย
โดนอะไรพี่
ผมก็ไอ้เรื่องคลิปมันจำได้ป่ะไอ้ที่แท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารหญิงอ่ะ
อ๋อที่เป็นข่าวนะ
ที่แท็กซี่โอ้โหปฏิเสธแล้วไปด่าทอผู้โดยสารหญิง
เออ
ผู้โดยสารหญิงก็ด่ากลับกันไปกลับกันมา
อ่ะ
วันนี้โดนเองเลยเลยเข้าใจเลยว่าคนโดนปฏิเสธเป็นยังไง
จริงอ่ะ เออ
แท็กซี่มันไม่ยอมรับ
อ่ะ
เนี่ยเรียก สามสี่ คันแล้วนะไม่ยอมรับเลย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ข้ออ้างสารพัดเนี่ยบอกว่าโอ้โหเนี่ยนะเดี๋ยวต้องไปส่งรถมั่ง
ว่า อ่ะ
ไปส่งแก๊สหมดแล้ว
อ่ะ
ผมไม่อยากไปเส้นนี้ไปแล้วผมกลับไม่ถูกโหปฏิเสธอย่างนี้เลย
อ่ะ เฮ้ยไม่ได้พี่อย่าแจ้งความพี่อย่างนี้ต้องแจ้งความแจ้งความเลย
เฮ้ยไอ้เรื่องนี้มาแจ้งความได้ด้วยเหรอ
เอาได้พี่ไม่เชื่อฮะ
ไม่เชื่อ
เรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลเขากำลังกวดขันอยู่จากกระจ่างใช่ไหม
อ่า
ถามอาจารย์มาน
อยากรู้
ถามอาจารย์ประมาณ
ถามเลยถามเลยเปิดไลน์
เดี๋ยว นั่นไงอาจารย์มาแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ ฟ้อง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 
อาจารย์ครับมันมีปัญหาเรื่องแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารอย่างเงี้ยแหละครับอาจารย์
อ่ะ
ผมว่าเดือดร้อนมากเลยผมอยากรู้ว่ากรณีนี้เนี่ยเราจะสามารถ แจ้งความฟ้องร้องหรือทำอะไรได้บ้างครับอาจารย์ครับ
เฮ้ยเรื่อง แท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารนี่แหมเรื่องเล็ก เล็กขี้ปะติ๋วเรื่องจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจิ้มจิ้มจุ๊บจิ้มเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมแบบไทยๆเราเนี่ยแหละชาติอื่นบ้านเมืองเขาไม่เป็นแบบนี้หรอกบางคนเนี่ยโหขับรถแท็กซี่พี่แกเปิดป้ายสัญญาณว่างพอเราเรียก ไปบางขุนเทียนหน่อยพี่ โอ้พี่ครับส่งรถไม่ทันครับเรียกคันพี่ไปดอนเมืองเลยพี่โอ้พี่ครับไม่ไหวครับเวลามันกระชั้นชิดมากรถติดพี่ไปปทุมวันหน่อยว้ายใจกลางเมืองผมผมไม่วิ่งเลยครับพี่เออเหตุผลนี่เยอะแยะกันไปหมด ตามกฎหมายแล้วเนี่ยพรบจราจรทางบกเนี่ย เขาบอกเอาไว้เลยนะว่าห้ามมิให้แท็กซี่เนี่ย ปฏิเสธการรับผู้โดยสาร ถ้าคุณจะปฏิเสธการรับผู้โดยสารคือคุณไม่รับผู้โดยสารคุณก็ปิดไฟสัญญาณว่างซะปิดไฟขบวนแท็กซี่ ว่าขณะนี้ไม่พร้อมปฏิบัติการในการรับผู้โดยสารไม่ใช่เปิดไฟ สัญญาณว่างเสร็จปิดไฟว่างบอกว่าพร้อมที่จะรับผู้โดยสารเสร็จแล้วก็ปฏิเสธอ้างเหตุผลต่างๆนานาอย่างเนี้ย ผิดตามกฎหมายจราจรนะ ปรับ สองพัน นะ
โอเคครับอาจารย์ เฮ้ยแต่ว่ามันมีอีกประเด็นนะพี่
ถามอาจารย์เลย
อาจารย์ครับอีกนิดเดียวสั้นๆกันแล้วไอ้พวกแท็กซี่ที่ ยังไงล่ะคือแบบโกงมิเตอร์อย่างเงี้ยอาจารย์ออกนอกเส้นทางบ้างละอะไรบ้างเรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งความเอาผิดยังไงไหมอาจารย์
นั่นแหละ
เฮ้ย พูดถึงไอ้พวกโกงมิเตอร์ออกนอกเส้นทางเนี่ยพวกนี้มันเข้าข่ายมิจฉาชีพแล้ว คือไม่ได้ประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริตแล้วพวกนี้มันเข้าข่ายฉ้อโกงนะ มันแสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินโดยเจตนาทุจริตผิดฐานฉ้อโกงถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่รู้เห็นเมื่อไหร่เนี่ยรีบแจ้งความเอาไว้เลย เพื่อดำเนินคดีจำไว้เลขทะเบียนรถ ไอ้พวกปฏิเสธไปรับรถไปรับผู้โดยสารจำเลขทะเบียนไว้จำหน้าคนไว้ ไอ้พวกที่โกงมิเตอร์พวกออกนอกเส้นทางจำหน้าไว้จำเลขทะเบียนไว้แล้วจะได้ดำเนินคดีจะแจ้งขนส่งจะแจ้งความที่สถานีโรงพักก็สามารถดำเนินการได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์พี่ขอบคุณครับ
ครับ
รบกวนอาจารย์แค่นี้ครับวันนี้
ครับ
อ่ะเรียบร้อย
ต้องขอบคุณอาจารย์อย่างมากเลยเนี่ย
ใช่
คนที่โดนอย่างพี่นะจะได้เออมีแนวทางไปทำปัญหาปัญหาอย่างเงี้ยใช่ไหมจะไป
ประสาน ใช่
แก้ไขยังไงเพราะปัญหาเนี่ยมันคาราคาซังมานานแล้วที่อาจารย์บอกเนี่ยถูกต้องเลย
ใช่ คนไทยกันด้วยกันแท้ๆ
ใช่แล้ว
พอเห็นฝรั่งปุ๊บเอานู่นนี่นะ อุ้ยแต่จะหมดเวลาแล้วพี่ไปไปไปรีบไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวรถผมจอดนู่นไป
ใช่ ไปเก็บของเก็บของ
เอาเอา
ไหนจอดนู่นเหรอ
จอดเลย
อืม
ฝากสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาให้กับสังคมกันด้วยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบ หากเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลหรือว่ารู้สึกสงสัย ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดีที่สุดค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคมค่ะ ติดตามชมรายการได้ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Spring News และหากคุณผู้ชมทางบ้านต้องการติดตามชมรายการย้อนหลัง ก็สามารถคลิกไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สปริงนิวส์ทีวี ดอท ทีวี ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมที่ส่งเรื่องราวสารพัดเล่ห์กลและคำถามกฎหมายให้อาจารย์ประมาณช่วยตอบในรายการ หากได้รับเลือกทางรายการจะจัดส่งกรมธรรม์ประกันภัยในโครงการประกันลุ้นล้านที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ร่วมกับบริษัทสยามซิตี้ประกันภัย โดยจะให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง สองแสน บาท และยังได้รับสิทธิ์ลุ้นรับทองคำทุกเดือนโดยจะมีแจกให้ สิบ กรมธรรม์ส่งมาได้ทาง เฟซบุ๊ก รายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคมค่ะ
ก็สุดท้ายสำหรับการระวังตัวของผู้บริโภคเนอะขอให้ยึดหลักกาลามสูตรของพระพุทธเจ้าเอาไว้ให้แน่นแล้วก็สามอย่างที่ผมบอกอย่าเชื่อสิ่งที่ได้ยิน ตนได้ยินเองอย่าเชื่อสิ่งที่คนอื่นเขาบอกเล่าต่อกันมาแล้วก็อย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็น หาข้อมูลเพิ่มเติมซะให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อแล้วเมื่อคุณซื้อแล้ว อำนาจของคุณกำลังจะหายไปฉะนั้นตัดสินใจให้ดีก่อนเลือกซื้อ ครับ